ผมเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นอาจารย์ทั้งคู่ ชีวิตในวัยเด็กของผมเรียบง่าย ผมเรียน เล่นกีฬา และดนตรี พร้อมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนสาธิตเกษตร ผมเลือกที่จะเรียนวิศวกรรมเครื่องกล จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปีที่ผมจบ เป็นช่วงที่เกิดปัญหาเศรษฐกิจรุนแรง แต่มันคงเป็นโชคดีของผมที่ยังได้งานทำและสั่งสมประสบการณ์เกือบสองปี จนกระทั่งผมได้เข้าทำงานที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ดูเหมือนว่าชีวิตผมสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ผมกลับรู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ผมยังหาไม่เจอ จนเมื่อสิบปีที่แล้ว ในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปีของผม ผมสังสรรค์กับเพื่อนฝูงที่สนิทกันตามปกติ เพียงแต่วันนั้น ผมได้มีโอกาสรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไป
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน
จากที่เคยตื่นนอนไปทำงาน ออกกำลังกายปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ผมกลับอยากโทรหาเธอ เพื่อที่จะถามเธอว่า เธอตื่นหรือยัง อยากถามเธอว่า ทานข้าวหรือยัง ไปทำงานเหนื่อยไหม หรือกระทั่งเวลานอน ก็อยากบอกเธอว่าหลับฝันดี ทั้งที่เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เติบโตมาในครอบครัวใหญ่ มีคุณแม่ คุณลุง คุณป้า และน้าๆที่รักใคร่เอ็นดู เธอจบจากโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ สู่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ทำให้เธอเลือกที่จะทำธุรกิจส่วนตัว เธอต่างจากผม เธอไม่ชอบเล่นกีฬา ไม่เคยออกค่าย ไม่ชอบเที่ยวป่า แต่ผมกลับได้พบสิ่งที่คิดว่าขาดหายไปจากเธอ ผมมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับเธอ และผมอยากจะอยู่กับเธอตลอดไป
อาจเป็น เพราะเรา คู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน